วันนี้เริ่มต้นเหตุระทึกอีกแล้วเรามีมาบ่อยๆนะคะเรื่องราวของการขับรถบนท้องถนน
อืม ค่ะ
เชื่อว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนเลยว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร อย่างคลิปวันนี้เป็นเรื่องราวของการถูกขับรถแบบปาดหน้าแบบกระชั้นชิดกระทันหันมากๆ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพรถขวามือดูดีๆนี่ เอาใหม่เดี๋ยวเราให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งหลายคนดูไม่ทัน เห็นไหม
โอ้
จักรยาน
หวุดหวิดมาก
คือแบบใจทำด้วยอะไรใจของจักรยานนะทำด้วยอะไร
ค่ะ ไม่ได้กลัวเนาะ
คือ งงมากเลยคือ
ค่ะ
คนขับรถยนต์เนี่ยสติดีมากหักหลบแต่โชคดีคือหักหลบแบบนี้มันเสียการทรงตัว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พอมันเสียการทรงตัวเนี่ยบางคนถ้าไม่โชคดีรถก็อาจจะพลิกคว่ำได้
ใช่หรือไม่ก็อาจจะไปเจอคันข้างๆอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่อำเภอบางบัวทองอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะนี่นะคะเป็นภาพที่แบบ
ค่ะ
เกือบคุมไม่อยู่ ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือไม่มีผู้ได้รับอันตรายนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเตือนใจค่ะคือหลายครั้งที่หญิงจะเตือนคนที่บ้านเลยนะขับรถใช้รถใช้ถนนตัวเองอะระวังแล้วแต่บางทีเราไปเจอคนไม่ระวังอย่างเงี้ย
อืม โชคดีค่ะ ค่ะ อ่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ฝากไว้เลยจักรยานก็ดีรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีช่วยหน่อยนะคะระมัดระวังคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืมนั่นก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะ